สวัสดีค่ะคริส หอวังนะคะ วันนี้ก็ขอทักทายแฟนๆดิสนีย์ด้วยนะคะ แล้วก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วย เพราะว่าวันนี้เนี่ยคริสมาพากย์เสียงเป็นครูเอล่าค่ะ
ตั้งแต่เด็กฉันเป็นคนมองโลกแตกต่างจากคนอื่น แต่ไม่ใช่ทุกคนจะชื่นชม
เป็นโอกาสที่ดีมากในชีวิตของคริสค่ะ ทำงานมาหลายอย่างแล้วแต่ว่าพากย์เสียงเนี่ยไม่เคยทำเลย คริสต้องขอขอบคุณดิสนีย์ด้วยนะคะ ที่เลือกแล้วก็อนุญาตให้คริสมาพากย์เสียงครูเอล่าเป็นเกียรติอย่างมากเลย สนุกมากตื่นเต้นมาก พยายามจะทำให้ดีที่สุดเพื่อที่จะถ่ายทอดอารมณ์ของนักแสดง ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาอุตส่าห์เล่นมา character ครูเอล่าเนี่ยเป็นคนครบทุกด้านเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนพากย์เนี่ยโอ้โหแบบว่าต้องใส่อารมณ์เยอะมาก สนุกมาก
ทุกคนก็คงนึกกลัวมาตลอด ว่าฉัน จะเป็นโรคจิต
ไม่น่ามีอะไรเหมือนกับครูเอล่าแต่ว่าก่อนที่เขาจะเรียกเราไป cast เนี่ยเขาก็อาจจะหาคนที่เสียงอยู่ในโทนใกล้ๆกัน เพราะว่าเอมมาสโตนเนี่ยเสียงเขาจะต่ำหน่อยใช่ไหมคะ แม้กระทั่งคริสเองเนี่ยที่เสียงค่อนข้างแหบอยู่แล้วอ่ะคริสยังต้องใช้เสียงอีกเส้นหนึ่งที่ต่ำกว่าเดิม ชอบเอมมาสโตนมากขึ้นเข้าไปอีกโหแสดงเก่งมาก ท้าทายมาก เออร์ซูล่าค่ะปลาหมึกของ Little Mermaid คือทุกๆ ครั้งที่ดิสนีย์เอาตัว Villains มาทำเป็นหนังเนี่ย เราจะได้เห็นว่าทำไมเพราะอะไรเขาถึงกลายเป็นคนร้ายในสายตาของทุกคน มันจะมีจุดที่ทำให้เขาเปลี่ยนค่ะ อย่างครูเอล่าก็เหมือนกัน อย่าง Maleficent ก็เหมือนกัน เราดู Little Mermaid เราไม่เคยรู้เลยว่าทำไมเออร์ซูล่าถึงเป็นคนที่แบบดุใจร้ายขนาดนี้ ก็อยากจะเห็นเออร์ซูล่าค่ะ เราจะได้ไป enjoy ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของเขาที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเลย แฟชั่นก็สวยมาก เพลงประกอบหนังคือเพราะมากทุกเพลงถึงขั้นคริสต้องไปโหลดซาวด์แทร็กมา คริสให้ 5 ข้อที่ทุกคนไม่รู้เกี่ยวกับครูเอล่าละกัน ข้อที่ 1 ครูเอล่าเกิดมาเนี่ยมีผมขาวและผมดำอยู่แล้วไม่ได้ย้อม ข้อที่ 2 ครูเอล่าเลี้ยงหมา ข้อที่ 3 ครูเอล่าเป็นดีไซเนอร์ ข้อที่ 4 ใครๆเห็นครูเอล่าก็นึกว่าโอ้โหเขารวยเป็นเศรษฐีมาตั้งแต่แบบไหนแต่ไร เพราะเราเห็นในการ์ตูนว่า เขานั่งรถมาแบบว่ารวยมีคนเดินตามเยอะแยะ ไม่นะคะ เขาไม่ใช่เศรษฐีตั้งแต่เกิดนะคะ เขาเคยลำบากมาก่อน ข้อที่ 5 คือก่อนที่คนเราจะร้ายเนี่ย มีจุดจุดหนึ่งที่จะ twist เขา ปลุกความร้ายในตัวคุณ ต้องไปดูค่ะว่าใครปลุกความร้ายในตัวครูเอลล่าคริสขอฝากผลงานการพากย์ภาพยนตร์ครั้งแรกของคริสเลยนะคะ กับภาพยนตร์เรื่องครูเอลล่าจากดิสนีย์นะคะก็ตั้งแต่วันที่ cast จนถึงวันที่อัดเสียงจนถึงวันนี้เนี่ยคริสก็พยายามทำทุกอย่างอย่างเต็มที่นะคะ ก็อยากจะให้ทุกคนได้ไปดูว่าหนังสนุกมาก อย่าลืมมาร่วมพิสูจน์ความ fierce ของวายร้ายตัวแม่อย่างครูเอลล่านะคะ แล้วเจอกันที่โรงภาพยนตร์ค่ะ